ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูดานะคะ และวันนี้ค่ะเราจะพามาทบทวนนะคะ ในส่วนของข้อสอบค่ะ เราจะมาลองตะลุยดูข้อสอบนะคะ เพื่อที่ในสิ่งที่เราได้เรียนกันมาแล้วเนาะ สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เอามาให้ดูวันนี้นะคะ ก็เป็นข้อสอบที่น่าสนใจนะ เป็นเรื่องราวใกล้ตัวของเรานะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราด้วยเช่นเดียวกันนะอะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว let's get started ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยจ้า โอเค เอาละค่ะ และในวันนี้เนาะคุณครูดาก็อยากที่จะชวนมาดูค่ะ ชวนเด็กๆมาดูเนื้อหาของข้อสอบนะคะ เป็นข้อสอบ ONET ในปีที่ผ่านมานี้นะคะ อยู่บ้านปลอดภัยมาฝึกทำข้อสอบกันไว้ก่อนจ้า พร้อมแล้ว number one ค่ะ Look at the sign in front of the shop. Look at the sign คำว่า sign ในที่นี้หมายถึงสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ Who can go into the shop? ใครที่จะเข้าร้านได้ถ้าหน้าร้านแปะป้ายแบบนี้ค่ะ Number one ก้อง who is wearing a mask. Number two, Dave, who has short hair. Short hair. Number three, Nari, who is wearing earring. Number four, Mana, who has eyeglasses. เอาละค่ะ และคำตอบเป็นยังไงดี เด็กๆพิมพ์คำตอบมาสิคะ ข้อนี้ Who can go into the shop? ถ้าหน้าร้านมีป้ายแบบนี้แล้วแล้วก็ Yes, number one ค่ะ ก้อง who is wearing a mask นั่นเองนะคะ mask ก็คือหน้ากากเนาะ ในยุคที่เรายังไม่ได้ใช้หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยกันเยอะแบบนี้นะคะ mask ก็อาจจะหมายถึงหน้ากากที่ใส่ปิดใบหน้าได้เหมือนอย่างเช่น Man in the Iron Mask อะไรแบบนี้เนาะ เป็นหนังโบราณสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าคำว่า mask ในปัจจุบันถ้าพูดแล้วทุกคนก็จะรู้จักว่ามันคือหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนั่นเองนะ ไปต่อค่ะ number two, look at the picture. ดูรูปภาพนี้สิคะ เข้ากับสถานการณ์มาก ๆ เลย Which of the following is correct? Which of the following is correct? ข้อใดถูกต้อง เราลองมาอ่าน choice กันนะคะ Number one, girls are cooking lunch. Girls are cooking lunch. Number two, boys are doing homework. Boys are doing homework. Number three, students are cleaning the room. Students are cleaning the room. And number four, children are washing their hands. Tick tock, tick tock, tick tock คิดสิคะ Yes, that's right. And the answer is children are washing their hands นะคะ เด็กๆกำลังล้างมือกันอยู่นั่นเองค่ะ ข้อ 1 cooking lunch คือทำอาหารกลางวัน ข้อ 2 doing homework เด็กๆรู้จักกันดีใช่ไหมคะ ทำการบ้าน ข้อ 3 cleaning their room ทำความสะอาดห้องเนาะ เพราะฉะนั้นจากภาพแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็น่าจะเป็นข้อ 4 ค่ะ ไปกันต่อข้อ 3 ค่ะ Look at the picture ดูรูปภาพนี้นะคะ Brian and his friends are playing beach volleyball in England. Which season is it most likely to be? Brian and his friends are playing beach volleyball in England. Brian กับเพื่อนใช่ไหมคะกำลังเล่น beach volleyball ก็คือ volleyball ชายหาดนั่นเองค่ะ Which season is it most likely to be? น่าจะเป็นฤดูกาลไหนคะที่ชาวอังกฤษออกมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดได้ค่ะ Number one, winter, winter. Number two, summer, summer. Number three, autumn, autumn. And number four, spring, spring. ส่งคำตอบมาจ้า There you go. และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ summer นั่นเองนะคะ ฤดูร้อนเนาะ ถ้า winter ฤดูหนาวอังกฤษน่าจะหิมะตกนะคะ autumn และ spring autumn เป็นฤดู fall ก็คือใบไม้ร่วงนะคะ และ spring ก็คือใบไม้ผลินั่นเองนะ ถ้าจากรูปการแล้วน่าจะเป็นช่วง summer นะคะ ไปกันต่อ number four ข้อ 4 จ้า Look at the picture. <gasps> Oh my goodness, what happened to him? เกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายคนนี้คะ A boy fell into the swimming pool. He cannot swim. He's shouting. A boy fell into the swimming pool. เด็กผู้ชายคนหนึ่งตกลงไปในสระน้ำค่ะ He cannot swim. เขาว่ายน้ำไม่เป็น He's shouting. คำว่า shout แปลว่าตะโกน เขาจะตะโกนว่าอย่างไรคะ มีช้อยให้เลือก 4 ข้อด้วยกันคือ See me, see me ข้อ 2 See you, see you ใช่หรือเปล่า ข้อ 3 Help me, help me หรือข้อ 4 Help you, help you พิมพ์คำตอบกันมาค่ะ และ there you go คำตอบที่ถูกต้องก็คือ help me ในกรณีที่เด็กๆต้องการความช่วยเหลือนะคะ ให้เด็กๆตะโกนออกไปว่าช่วยด้วยก็คือ help me นั่นเองนะ ส่วน help you ไม่มีความหมายนะคะ see me มองมาที่ฉัน ก็ยังไม่ใช่ประโยคที่เราจะเรียกให้คนช่วยนะคะ โอเคนะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาพอสกันไว้ที่ข้อ 5 นะคะ แล้วเราจะมาต่อกันในวันต่อไปนะคะ Number 5. What holiday does Susie give this card to her best friend? What holiday does Susie give this card to her best friends?
Holiday ใดนะคะ ช่วงวันหยุดไหนที่ซูซี่ give this card เด็กๆ look at the card ดูที่การ์ดสิคะ to her best friend เอาให้เพื่อนเนาะ จะส่งการ์ดให้เพื่อนเป็นช่วงวันหยุดไหนดีนะ Easter Easter Christmas Christmas Halloween Halloween or Thanksgiving ชอบมีถามแบบนี้นะคะ ทุกปีเลยนะคะ จะมีเทศกาลของฝรั่งมาถามกับเราเนาะ ถ้าเด็กๆคุ้นเคยกับการ์ดลักษณะนี้เนาะ ซึ่งคนไทยก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ Happy Holidays หน้าตาแบบนี้พิมพ์คำตอบมาสิคะว่าจะเป็นวันหยุดวันไหนเอ่ย That's right และคำตอบก็คือ Christmas นั่นเองนะคะ ช่วงเวลาของ Christmas ถ้าเป็น Easter ก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนเป็นไข่ใช่ไหมหรือ bunny กระต่ายใช่ไหมคะ ส่วน Halloween เด็กๆอาจจะเห็นสัญลักษณ์เป็นแบบ Spooky Witch แม่มดที่น่ากลัว หรือ Jack O'Lantern ที่เป็น Pumpkin นะคะ ฟักทองเนาะที่แกะสลักนะคะ หรือ Thanksgiving สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็น Turkey ไก่งวงเนาะเป็นวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เอาละจ้าเด็กๆ ทีนี้ค่ะเราเสร็จกันมาแล้วในส่วนของ 5 ข้อสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆ จะได้ทบทวนนะคะทำข้อสอบตัวที่คุณครูดาวได้ส่งไฟล์ข้อสอบไปให้เนาะแล้วได้ลงมือลองทำก่อนนะ แล้วเราก็มาดูเฉลยนะคะ ว่าตรงกันกับที่เด็กๆเลือกไว้หรือเปล่าเนาะ So that's all for today. Hope you guys enjoy my class and we will see you again next time. แล้วเจอกันจ้า Bye สวัสดีค่ะ.